สิบเอ็ดสิบสองใช่ครับพี่ ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้ามันขึ้นให้นะ นะโมไป เราไอเรียไปสิบเอ็ด ไอเรียไปสิบเอ็ดคนดูคนดู ยังไงช็อตนี้ แล้วไอเล่จะได้น้ำด้วย แล้วเล่จะไปดีไหม ยังไง ปลดเอาไว้ให้เห็นชัดๆ แล้วเล่ไปสิบสองแล้วเล่เปิดจอดแล้วเล่มาจัดไว้ไปใช้เพชรเล่นน่ะ ตีล่อไม่ต้อง ตีโชว์จันตั้มไปที มา จันตั้ม <coughs> จันตั้มครับ
เก้า
ดูนะ หนึ่ง สอง ไป เออยังอยู่เว้ย เดี๋ยวขอตีล่อบ้างนะ สูตรตีล่อแบบบอส ดูดูนะ เปี้ยง ถ้าบวกสองคือขึ้นบวกสิบแน่นอน คลิปนี้ อืม อันนี้ยังไม่ไป นี่บวกสิบเอ้ยบวกบวกสองแล้วบวกสิบ ไม่คุยเยอะให้เสียเวลา ไป คือโอ้โห เต็มหน้าจริงๆครับพี่บวกแปดบวกเก้าก็กลับง่ายๆอยู่เหมือนกันแหละพี่ เออ เสียกันแตกนั่นไงชีวิต เมืองนี้ไม่ work คลิปต่อไปบวกเก้าบวกสิบลั่นลั่น เจมาริปรับ rate หรือเปล่าเนี่ย เอาดีนะเจ๊ เอาดีนะเจมาริ ปรับ rate ผมหรือเปล่า โอ้โห ดูพี่เสียกันแตกอีกแล้ว ระเบิดเพื่อเติบโต จัดไปครับ จานตั้ม บวกเก้าก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เว้ย พี่ตั้มไซล่ามาดูทั้งที ทำดีให้เบิ้ล ต้องเบิ้ลแล้วใช่ไหมครับพี่ จังหวะนี้
เบิ้ล
บ่องตรง อา <coughs> จารย์ตั้มครับ ตีของล่อให้ลด สามสิบห้า ครั้งแล้วกดขึ้นขึ้นลงซ้ายขวา <laughs> เพชรน่าจะหมดก่อน <laughs> อาจารย์
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวา
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาเลย
เนี่ยซ้ายขวาขวาซ้ายขึ้นลง ซ้ายขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาขวาซ้าย
ดีนะไม่มี อาร์ หนึ่ง อาร์ สองอะ
มี A select start อ่ะ
ตีล่อสองล้าน อันนี้เดี๋ยวตีล่อสองร้อย ตีจริงสองแสนละกัน นี่ไม่ติดสี่ที ไม่ติดห้าที คอยดูอาจารย์ตั้ม จดสูตร อาจารย์ตั้ม <laughs> ยังนิ่ง ตีให้อาจารย์ตั้มดูหน่อย ถ้าตัวนี้ขึ้นสิบสองนี่ผม ตีมีดโลกอีกเลยนะเนี่ย บอสให้ตีมีดโลกอีกเลยนะ แบบ เสียเสียเพชรไม่ถึงด้วยอ่ะ เพชรยังเหลืออาจารย์ตั้ม เดี๋ยวผมแล้วกัน อือหือไม่ขึ้นจริงๆแฮะ แรงลมลบลบหก นี่แหละ ปาดขวา ยิงเพื่อหวังผล
อีกที
ไป เออเหนียวมากวันนี้ บวกห้าแล้วก็ตีให้ลดใช่ไหมพี่จะไป ผมไม่เคยล่อเลย นี่ <laughs> ชื่อว่าดูเสียวๆอยู่นะ <laughs> คิมุจิ ใช่ครับพี่บ้านหนองคิมุจิ บวกห้าแล้ว จังหวะนี้แหละ ลดแล้วไม่ลด ลดไปอย่าขึ้นที่
ตอนนี้บอกอะไร
บวกหกครับพี่
บอกเจ็ดจะตีขึ้นหลับเลย
อืมบวกหกเหมือนเดิม อืมบวกหกยังเหนียว เออบวกหกยังเหนียวอยู่พี่ เหนียวจริงๆผ่อน
อีกทีอีกทีอีกทีถ้าไม่ไม่นิ่ง
อืม ติดแดงจบแล้ว
พอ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 
ตีล่อไปก่อนพี่ ชิวๆคลิกนี้แหละ
ก็ไม่มี มีหนึ่งที
จะรอดหรือจะร่วง เฮ้ย ตีขึ้นห้าง่ายเกินน่ะ ชิวเกินน่ะ ถ้าร่วงคลิกนี้นี่คือใช่นะ อุ้ยหกง่ายเกิน
ไปแลกก่อน ดูคลิปเล่ตีบวกมากเกินไป
เออ
ตอนบวกต้องห้า
ล่วงไป
ดูคลิปเล่ตีบวกไม่ไม่ต้องลุ้นเลยอะ
เออ
เสียงดิสมาก่อนเลยอะ
เออ
อืมแต่ดิสมาก่อนรู้ก่อน
จังหวะนี้แหละ หินหมด
รู้ก่อนเลย
ตีติดมาเอาค่าน้ำที่นี่ หุย เฮ้ย ผมจะได้ค่าน้ำ
เอาวะ
รีบตีรีบติด กินน้ำดีกว่า มันเอากันแตกผมไปอีกแล้ว ตีไม่ลดแบบ วันนี้ผมมาจริง ผมมาจัง บอกเลย สาม หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ my god สิบป่ะ เออ โอ้ย เตรียม ไม่เสี่ยงไม่ก้าวหน้าผมจะไปรีบไปเอาค่าน้ำนะพี่ รีบไปเอาค่าน้ำแล้ว ไอเล่มันตึงเกินไอเล่มันเอาอย่างไอเล่มันอย่างมาไอเล่มันตึงจัดไอเล่มันเท่ไอเล่มันหล่อ
ไม่เคยมีเวทไหว มา
เวลาว่ะ
จัด
แล้วคือแล้ว
แล้วไม่มีใครหยุดไอเล่อยู่ไงไอเล่มันมาเกิน
อ่า
สิบสองอีกไม่ไกลพี่สิบสองอีกไม่ไกล ที่แบบชิวๆให้มันเอาหินผมไปเล่นๆเนี่ยแล้วมันยังไม่ติดเลยนะบวกสองอะเออ บวกสามเออ บวกสี่ เออ มันตีติดง่ายเกินดีจันตั้มง่ายเกินไปไหมอะเสียเพชรแค่สองแสนเองเหรอทำไมไอเล่มันตึงอย่างนี้
Wow.
ขึ้นสิบสองได้ก็มาแทนจันตั้มเลยครับ จันตั้มสละบัลลังก์แล้วใช่ไหมครับพี่ไอเล่มันเอาจัดเลยนะไอเล่จะพลดมันเอาจัด ตีใส่กันรถไปด้วยให้อะ ไป
ว่าเล่คนดูเกินร้อยแล้วเล่
สาม
คนดูร้อยหนึ่งคนเล่
เอ้ยประวัติศาสตร์คนดูเยอะจัด ไอเล่มันจะดังแล้วใช่ไหมเนี่ย
คนคนไทยชอบดูความชิบหายของคนอื่นอะ
หกแล้ว
ไอ้เหี้ยยังปั่น
ความชิบหายคนอื่นอ่ะชอบไปสัตว์
<laughs> เอ้ยเสียกันแตกอย่างนี้ อีกสองทีถ้าไม่ติดไปบอกเลย ไม่มีใครหยุดไอเล่อยู่ โอ้ สิบสองต้องมาแล้วจังหวะนี้แหละไอเล่มันมาไงแล้วไอเล่มันมาแล้วไอเล่มันจะสิบสองรีบไปกินน้ำไง เออถูกคนตกโอ้ my god นะ ไม่ติดสี่ไม่ติดสองหายร่วงด้วยสาม สี่ ห้านี่ก็แตก หกร่วงเจ็ดแปดเก้า เอาเก้าแล้วไม่ทันแล้วสิบ
ติดไหมไม่ติดเลย
กดเลย
โอ้โหไอ้เล่มันร่วงแล้ว ไอ้เล่มันร่วงไอ้เล่มันกลับไปหาสิบอีกแล้ว จานตั้มไอ้เล่มันจะไม่กลับไปเก้าที่ที่ไอ้เล่เคยมา ไอ้เล่มันจะไปสิบเอ็ดแล้วจะไปสิบสอง อุ้ยหลุดมือคือ ไอ้เล่มันกลับมาเก้าอีกแล้ว สิบสองมันเอาเยอะ สิบสองมันเอาเยอะจัดอาจารย์ตั้ม เฮ้ยอยากไปเป็นคนดูมากตอนนี้ ถ้าบวกถ้าถ้าผมสิบสองตัวนี้ติดผมจะได้ตีมีดโลอีกตัวนะ ผมต้องสิบสองให้บอสภูมิใจดีวะ ที่มีเอเล่ ไป โอ้โหยังนิ่ง
A few minutes later.
เดี๋ยวผมตีโชว์แล้วกันคืนนี้เบอร์สิบสองคลิกเดียวพอ
อ่า จากจากบวกสิบสามใช่ไหมครับพี่ โอ้โหไอ้เล่มันไม่อยากไปแล้ว อาจารย์พาผมไปอยู่ด้วยหน่อย เอาไปด้วยที อาจารย์ เอาผมไปด้วยหน่อย อาจารย์ สามพันเลยเหรอเป็นไปเนี่ย อาจารย์ผมไปด้วยหน่อย เพชรหมดแล้วอาจารย์ตั้ม ถ้าเพชรหมดอย่างนี้ต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ ถ้าเพชรหมดเติมไวเติมดีเจ๊น้ำการค้า เพชรเจ๊น้ำนี่บวกสิบห้าติดมาแล้วสองชิ้นนะ เอ๊ะแต่จากสิบเอ็ดก็เหลือแปดนะ โอ้โห ไอเล่มันโกโก้กลัว ไม่อยากตีแล้วครับบอสช่วยผมด้วย เพชรไม่หมดห้ามเลิก นี่ไง
บอสไม่อยู่แล้วอะ
บอสไม่อยู่แล้วเหรอ
เล่ ต้องแก้ให้ได้แล้ว บอสอยู่ตอนบวกสิบเอ็ดเมื่อกี้
ไปแล้วเล่
เออบอส
ที่เหลือเล่รับผิดชอบละ
<laughs> ไอเล่มันต้องรับผิดชอบแล้วบอสไม่อยู่ เอาแล้ว
อืม ล่าสุดบอสอยู่ตอนบวกสิบเอ็ดบอสไปแล้ว
บอสอุตส่าห์ชื่นใจ
บอสกลับมาดูผลงานไหม
<laughs> บอสกลับมาดูเหลือบวกแปดโอ้โหไอเล่มันเก่งจริงๆว่ะ โอ้โหมันหิ้วกันแตกไอเล่ไปอีกแล้ว
Five minutes later.
ขี้เกียจรอแล้ว <laughs> รอขึ้นดีกว่าตีธรรมดาอีก
ต้องเปลี่ยนแล้วว่ะเล่บวกแปดแล้วมันต้องหยุดไม่ได้มัน
เหลือเต็ม
โอ้โหไอเล่ลงไปหาบวกเจ็ด
หยุดไม่ได้
ไอเล่ลงไปบวกเจ็ดชิวๆ
สิบเอ็ดง่ายนิดเดียวเล่บอก
<laughs> สิบเอ็ดง่ายนิดเดียวจริงครับพี่ <laughs>
ได้
เออมันยังไม่ลงอีกนะเนี่ยลงหกก็ไม่หก
บอกเลย
จะแปดก็ไม่แปด
ง่ายนิดเดียวแต่สิบสองมันยากครับพี่
ใช่ครับพี่สิบเอ็ดมันง่ายนิดเดียว
อืม
ว้าวเฮ้ย
แล้วก็ แล้วแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นกลับมาให้เล่แล้วว่ะ แล้วไอเล่จะกลับสู่เก้าไง แล้วไอเล่จะกลับสู่เจ็ดยัง ไปดีกว่า ไอเล่โนล่อไอเล่บอกไว้ก่อนเหนียวจ้าดเหนียวจ้าด เหนียวจ้าดไอเล่มันไปเก้าแล้วไอเล่ไม่สนไอเล่จะเอาสิบไอเล่บอก ไอเล่บอกแค่นี้กลับแปดเป็นไงล่ะ ไอเล่ร้อนไอเล่กลับเก้าอีกแล้ว
One hour later.
เต็มสูบไอเล่ใส่เต็มสูบกะบทอเวกทีเดียวให้จบ พกมาเต็มสูบ แบบปลดเอาเวกให้เห็นกันจะจะ อีกสองคลิกเท่านั้น
ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วเพชรไอเล่จะได้ไปแล้ว
โอ เอ็ม จี
ไอเล่จะยังได้ไปไหม ไอเล่ยังอยู่เว้ยไอเล่ตีสนโนสนโนแคร์ไอเล่ตีหมดแล้วไอเล่ไปสิบไง แล้วไอเล่ไม่สนละรอบนี้ไอเล่มันจะไปอย่างเดียว นะครับเจมส์ดีจ้องจะเซ็ตหย่อผมอยู่อุ้ยหวัดดีหวัดดีคนดูร้อยเจ็ดคนด้วยนะครับไม่ได้ดูเลย หมดแต่เป็นบ้า ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพี่ สิบเอ็ดสิบสองใช่ครับพี่ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้ามันขึ้นให้นะ เพียงเพียง นะโมไปเราไอเล่ไปสิบเอ็ด ไอเล่ไปสิบเอ็ดคนดูคนดู ยังไงช็อตนี้ แล้วไอเล่จะได้น้ำด้วย แล้วเล่จะไปดีไหมยังไง ปลดเอาไว้ให้เห็นชัดๆ แล้วเล่ไปสิบสองแล้วเล่เกิดจาดแล้วเล่มาจาดแวะไปใช้เพชรเล่นน่ะตีล่อไม่ต้อง เย้เล่มาจาดไม่มีใครเอาเล่อยู่ตอนนี้ <coughs> จานตั้มยังอยู่ไหมอะอย่างว่าเนาะไอเล่มันแค่แวะไปใช้เพชรเล่นเออ
ฝากร้านฝากร้านด้วยเล่ฝากร้าน
<laughs>
ฝากร้านด้วย
นี่นะครับถ้าเพชรหมด ฝากร้านด้วยนะครับฝากร้านเจ๊น้ำด้วยนะ เจ๊น้ำการค้าเป็นไงล่ะเจ๊น้ำเกือบได้เติมเพชรเพิ่มละ อย่างนี้เจ๊น้ำต้องไปเติมตัว บี เอส แทนนะฝากฝากบอกพี่โอ๊คด้วยนะครับรถโรงพยาบาลไม่ต้องละตอนนี้ เฮ้ยโลกต่อบอสอยู่ไหน นี่ครับเดี๋ยวไปดูอีกตัว
กับละมุนนี
โอ้โหอันนี้บอสเหลือให้บวกสิบอย่างนี้ก็ง่ายอะดิโอ้โหแต่เพชรมีแค่นี้บอสบอส
เออ
บอสมีเพชรไหมขอดูเพชรหน่อย
จานป้าสายตีล่อเล่สายตีสดนี่ว่า
อ๋อเมื่อเมื่อกี้มันมีเพชรในร้านค้าด้วยมอนเจียแต่เล่ไม่ได้เอาเพชรออกมาเลย ขอสิบเอ็ดพออ่ะตัวนี้ผมขอสิบเอ็ดพอ มันเป็นมีดด้วยดิ
ชีส
อะไรไงจามตั้มยุยงอะไรนะเขาคำคมอะไรนะจำไม่ได้เล่ตีเลยแล้วกัน ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยาก ลีลาเยอะเท่าไหร่รีบตีรีบนอน เพชรหมดก็ไปนอน
เหรอ
ชิวๆนี่ไง
โอ้เมื่อกี้มันจบสวนแล้วนะเล่
หวดกันแตกผมไปเลย <laughs> บอสบอกให้พอก่อน
ใช่ใช่ รอขายเพชรก่อน
กันแตกมันเปิดไม่ดี
พอพอพอ
มันเอากันแตกผมไปด้วย